ไลฟ์รีวิววันนี้ผมอยู่ที่พัทยาจะพาทุกท่านมารู้จักกับอีกหนึ่งโรงแรมในราคาประหยัด สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็เป็นโรงแรมที่ผมเปิดจากแอปหลาย ๆ แอปเปรียบเทียบกันนะครับ ชื่อ Red Planet นะครับ ก็เป็นโรงแรมในเครือเดิมทีเป็นโรงแรมของเครือแอร์เอเชียของชูนโฮเทลนะฮะ แต่ตอนหลังเขามาปรับเปลี่ยนนะครับ เป็น Red Planet เพราะว่าไอ ลักษณะของชูนโฮเทลเดิมทีมันเหมือนแอร์เอเชียจะต้องซื้อนู่นซื้อนี่เพิ่มไม่เหมาะกับคนไทยเขาก็คงรูปรูปทรงภายนอกของโรงแรมเหมือนเดิม แต่เขาก็มาเปลี่ยนนะครับ การบริหารข้างในเลยจำเป็นต้องเปลี่ยนชื่ออ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันภายในห้องก่อนเลยนะฮะขออนุญาตสลับกล้องนะฮะ อ่า นี่เราเข้ามาในห้องเนี่ย ก็มาถึงก็ใช้ระบบคีย์การ์ด นะครับ ด้านซ้ายมือ ก็จะเป็นห้องน้ำ นะครับ ด้านขวามือก็เป็นกำแพงก็ห้องแคบเลยนะฮะบอกตรงๆเอ่อห้องก็น่าจะประมาณสักสามคูณสี่ ก็เท่ากับสิบสองตารางเมตรนะครับนี่จะเห็นนะฮะจากด้านซ้ายไปด้านขวานี่ นะครับ ก็ประมาณเมตรนิดๆนะครับอ่ะเดินเข้ามาครับ เนื่องจากเป็นโรงแรมโรงเออโรงแรมราคาประหยัดนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์อุปกรณ์เขาก็ มีมาให้พร้อมอ่ะไดร์เป่าผมพร้อมมีปลั๊กตรงนี้เลย อุปกรณ์ก็จะหน้าตาแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาแบบให้ให้โรงแรมแบบเนี้ยแบบเหมือนใช้มีอันเดียวใช้ได้หลายๆอย่างนะครับเราไล่ไปจากขวาไปซ้ายนะฮะทีวี แอร์นะครับเขามีแอร์นะ แต่เขาก็มีพัดลมให้ด้วย สำหรับไอ ช่วยแอร์กระจายความเย็นนะฮะ แล้วก็มีหน้าต่างครับมีหน้าต่างตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงหน้าต่างกันทีนึงนะครับ เราดูห้องก่อน ครับก็มีกระจกนะครับเขาก็ทำกระจกมาให้ห้องมันดูกว้างขวางนะครับ เตียงแล้วแต่เลือกนะครับ จะเอาเตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่ผมนอนกับ เพื่อนร่วมคณะนะฮะผมก็เลยแยกเป็นเตียง เตียงคู่อย่างนี้มี มีตู้เซฟให้ แต่เครื่องดื่มไม่มีนะฮะเครื่องดื่มไม่มีอันนี้ผมซื้อมาเอง นะครับ ผมซื้อมาเองเขาไม่มีเครื่องดื่มให้สำหรับปลั๊กชาร์จนะครับ ก็ใครที่นอนเตียงนี้อ่าตรงหน้าต่างก็ใช้ปลั๊กนี้ไป นะครับ อันนี้เขามีไฟหัวเตียงนะอ่า นะครับอ่าแต่ใครที่นอนอีกเตียงนี้ ก็มาใช้ปลั๊กด้านข้างกำแพง นะครับ หรือเขามีปลั๊กอีกอันนึงอยู่ตรงในประผมไอ้ปลั๊กด้านข้างกำแพงนี่ คืออะไร คือก็อย่างที่บอกครับเป็นเป็น budget hotel โรงแรมเขาก็นี่นี่มีโต๊ะง่ายๆให้หนึ่งอันเนี่ยนะฮะก็คือคุณนั่งทำงานตรงนี้เลย เอาเตียงเป็นเก้าอี้เลยนะครับ แล้วก็มีโต๊ะแล้วก็มีปลั๊กอาจจะเสียบแท็บลงแท็บเล็ตอะไรว่าไป นะครับเขาก็เอาง่ายๆอย่างนี้ฮะก็ตามราคาฮะในสำหรับผมก็ถือว่ารับได้เลยนะครับสำหรับพัทยาช่วงนี้ เรามาดูในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำอ่ะเปิดมาเขาก็จะมีโซนเปียกนะครับกับโซนแห้งนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโซนเปียกกันก่อนนะครับเขาก็จะมี ฝักบัว ครับมีฝักบัวเรียบร้อยนะครับมี น้ำร้อนน้ำอุ่นผมอาบแล้วโหน้ำแรงเย็นไอเย็นก็เย็นไออุ่นก็อุ่นใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ที่ผมชอบอย่างนึงนะ เนี่ย เป็นทุกอย่างเธอเป็นทุกอย่างสำหรับฉัน นะครับครีมอาบน้ำแชมพูครีมนวดอยู่อันเดียวกันเลยก็ดีนะครับสะดวกดีบางที่นี่มันหลายอันแล้วบางที โลโก้หลุดก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรอันนี้รู้หมดเลย อ่ามาดูอันนี้อันนี้อันนี้มาดูนี่ นี่คืออะไรเผื่อใครท่านไปต่างประเทศนะดูมันคือ ราวตากผ้าครับเขาจะดึงฝั่งนี้แล้วก็มาเกี่ยวตรงนี้ อ่า นี่นะฮะเห็นไหมคุณก็จะได้ราวตากผ้าในห้องน้ำมาแล้ว หนึ่งอันนะอ่า ครับพอคุณใช้เสร็จ นะครับพอคุณใช้เสร็จคุณก็ ดึงนี้ออก เก็บไปครับล็อกนิดนึงอ่า ครับโอเคอ่ะ นี่คือโซนเปียกเรามาดูโซนแห้งแต่ผมก็ทำเละเทะแฉะหมดแล้วนะครับ ก็มี ชักโครกนะพร้อมสายฉีดชำระอ่าใครติดสายฉีดชำระก็มีเรียบร้อยมีทิชชู่นะครับมีอ่างล้างหน้า นะครับแล้วก็มีกระจกบานใหญ่พร้อมทั้ง สบู่นะครับไม่มีอะไรต้องเป็นโฆษณา ครับผ้าขบูเขามีให้นะฮะมีให้มีให้สองผืนผมใช้ไปแล้วหนึ่งผืน นะครับอ่า ในส่วนที่ตั้งนะครับเราไปดูกัน ในส่วนที่ตั้งของ เอ่อ Red Planet อยู่ไหนคือไอ้ไฟไฟที่เห็นนะฮะอันนั้นคืออาคาซ่านี่คือพัทยาสายสองไม่ต้องตกใจนะฮะ ทำไมมันเงียบเป็นป่าช้าขนาดนี้นะฮะ นี่มันคือช่วงโควิด อย่างนี้นั่นคืออาคาซ่านะครับอยู่ตรงอาคาซ่าพัทยาสายสองสายหนึ่งก็คือด้านล่างนี้ลงไปก็เป็นไอ้หาดพัทยาที่เป็นทะเลที่เราเห็นกันสังเกตง่ายๆครับจะอยู่ใกล้กับ โรงพยาบาลนะฮะมันสะท้อนนิดนึงขออภัยนะฮะ โรงพยาบาลพัทยาอินเตอร์นะอันนั้นอันนั้นพัทยาอินเตอร์นะ อ่า นะครับช่วงนี้นะครับโอ้โหเมืองท่องเที่ยวนะครับ ที่ ต้องพึ่งพาต่างชาตินะโอ้โหลำบากเลยตอนนี้ นะครับก็ ไม่มีนักท่องเที่ยวมันก็เลย ถูกนะครับใครที่ ดูแลตัวเองดีๆนะครับแล้วมีความจำเป็นหรือจะไปเที่ยวมีวัคซีนวัคซีนแล้ว save ตัวเองแล้วก็ผม กลัวดราม่าแต่ว่าก็ยังยังแนะนำให้ไปเที่ยวนะเรามีวิธีเที่ยวอย่างปลอดภัยได้นะเพื่อกระจายเงินกระจายรายได้ออกไป นะครับ ก็ใครฉีดแล้วก็ไปได้ ใครยังไม่ฉีดก็ต้องระวังตัวเองนะครับ แมสอย่าลืมแอลกอฮอล์เจลเว้นระยะห่างก็ช่วยได้นะครับ ที่ไหนที่มันแบบ มีคนเยอะมีอะไรเราก็เลี่ยงหน่อยเราก็ไปหาที่เที่ยวช่วงที่เที่ยวแบบเปรี้ยวๆหน่อยเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ ก็อ่ะโอเค ก็ใครมีคำถามนะครับ เกี่ยวกับ Red Hotel ที่พักในพัทยาหรือที่กินที่เที่ยวอะไรที่มันปลอดภัยช่วงนี้ก็ถามมาได้นะครับ ผมก็ไปสำรวจมาหลายที่แล้ว เดี๋ยวผมคอมเมนต์ถามมาผมมาตอบให้ นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ก็ไปกดไอ้นี่ไว้กดกดกดติดตามอ่ะ กดตะไคร้กดตะไคร้เออกดตะไคร้แล้วกดระฆังไว้ ครับ เวลาผมมี เอ่อไปที่ไหนอะไรเจ๋งๆรีวิวร้านอาหารร้านข้าวห้องพักอะไรถูกๆ ผมเน้นถูกนะ ตามคอนเซ็ปต์รายการเราท่องเที่ยวไทยจ่ายหลักร้อยจ่ายน้อยเที่ยวเยอะ อ่าถูกๆแล้วรับได้ที่อย่างเงี้ยผมถือว่าดีเลย ก็เวลากดระฆังไว้ เวลามันมีมันก็จะขึ้นตุ๊บเลยครับจะได้ไม่พลาด นะครับ แล้วก็ อยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์ถามมานะครับ ช่วงหลังๆนะฮะก็ยอมรับตรงๆว่า มันจะเป็นไลฟ์รีวิวซะเยอะนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ใครๆก็ทำยูทูบเบอร์ นะครับไอเขาจะมาจ้างรีวิวไม่มีแล้วก็เหมือนเมื่อไม่จ้างพูดตรงๆนะฮะก็ขี้เกียจตัดต่อนะครับ ก็ต้องไปทำอย่างอื่นแทน นะครับ ก็มีหลายบทบาทที่ต้องทำก็ไม่ต้องตัดต่อแล้วเอาดิบๆเลย ดูกันเรียวๆเลย ไม่ต้องไปนั่งแต่งให้มันปวดหัว นะครับอ่ะโอเคนะครับก็ Red Planet พัทยาแล้วยังมีอีกหลายที่นะฮะ สัปดาห์ที่แล้วผมไปที่เบสตันก็ราคาประมาณนี้แต่วันนี้เบสตันเต็ม นะครับ ก็ ลองหาดูครับ เปิดหลาย ๆ แอปเทียบดูชอบไหนเอาอันนั้น ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ